อัปเดตนะคะความเคลื่อนไหวค่ะ พร้อมกับตารางงานนะคะ ที่จะทำให้เราค่ะได้เจอกับน้องลิซ่าเร็วที่สุดเนี่ย เอ๊ะ เมื่อไหร่กันนะอ่ะอยากจะรู้ไหมเอ่ย มาเริ่มกันก่อนเลยนะคะ วันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนที่จะถึงนี้ค่ะ เธอก็กำลังจะได้ไปขึ้นปกนิตยสาร Vogue ฮ่องกงแล้วก็ Vogue Thailand ใช่ไหมก็ทั้งหัวหน้าบรรณาธิการนะคะ แล้วก็คุณนิชาพัฒน์ค่ะ เธอก็ออกมายืนยันแล้วนะคะว่ามาแน่ๆค่ะ แถมคุณทีมาเยสเต้นะคะที่เป็นช่างภาพนะถ่ายงานให้กับ Bvlgari นะคะ แล้วก็ได้ร่วมงานกับน้องลิซ่าด้วยนะคะ ดูเขาก็เก็บอาการไม่ค่อยอยู่เหมือนกันนะคะ เพราะว่าพอมีบลิงค์ค่ะ เอารูปภาพของน้องลิซ่านะไปโพสต์ตามที่ต่างๆนะคะ เจ้าตัวค่ะก็มีเข้ามาคอมเมนต์นะคะ แล้วก็ให้หัวใจแล้วก็ไฟลุกแบบนี้ด้วยค่ะ ซึ่งมาคราวนี้นะคะที่ไปขึ้นปกนิตยสารให้กับ Vogue Hongkong แล้วก็ Vogue Thailand ค่ะ หลายคนก็คาดเดากันนะว่าน่าจะเป็นเขาเนี่ยแหละค่ะที่มาถ่ายภาพให้นะ แทนช่างภาพคิมฮีจุนนะคะ ยังไงก็ลุ้นเอาใจช่วยค่ะ อยากจะเห็นภาพนะคะฝีมือของช่างภาพคนใหม่ๆด้วยเหมือนกันนะคะ ซึ่งผลงานอันนี้นะคะก็จะถูกเผยแพร่ค่ะในวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนที่จะถึงนี้นะคะ แล้วก็นอกจากนี้ค่ะ ตอนนี้เนี่ยหลายคนก็กำลังลุ้นเนาะอยากจะได้เห็นลุคแบบใหม่ๆนะ แล้วก็ตัวเป็นๆของน้องลิซ่านะ หลายคนก็เลยตั้งตารอค่ะ วันที่ หนึ่ง กรกฎาคมที่จะถึงนี้นะคะ ในงาน Andam Award ด้วยค่ะ เพราะว่ามีข่าวลือมาเนาะว่าเธอนั้นเปลี่ยนสีผมนะคะ จากสีบรอนซ์เนี่ยไปเป็นสีเทาเงินไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ไม่ใช่มีแค่เสียงเดียวนะ ตอนนี้มีหลายเสียงมากด้วยนะคะ เพราะว่า ล่าสุดเนาะที่พี่ซูค่ะไปที่ร้าน Lilliput Kids Cafe นะคะ ก็เห็นว่ามีคนนะเห็นน้องลิซ่านะอยู่ที่ร้านนั้นด้วยนะคะ เจ้าของร้านก็ออกมายืนยันนะว่าวันนั้นเนี่ยไม่ใช่มีแค่พี่ซูไปร้านคนเดียวนะ แต่ยังมีอีกทั้งสามสาวนะ ทั้งเจนนี่โรเซ่แล้วก็ลิซ่าไปที่นั่นด้วยค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นไม่นานเนี่ยก็มีบลิงออกมายืนยันค่ะว่าเห็นลิซ่าเปลี่ยนสีผมไปแล้วนะ เป็นสีเทา silver เหมือนกันนะคะอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยมากกว่าหนึ่งเสียงแล้วนะที่ เห็นน้องลิซ่าว่าเปลี่ยนลุคไปแล้ว เพราะฉะนั้นงานนี้ค่ะ ก็อดใจรอนิดนึงนะ วันที่หนึ่งกรกฎาคมนะคะ ถ้าน้องเนี่ยไปงาน Andam เนี่ยยังไงเราน่าจะได้เห็นลุคใหม่ของเธอค่ะ ซึ่งงาน Andam เนี่ยก็มีคนไปถามเหมือนกันค่ะว่าจะมีไลฟ์สดนะคะผ่านทาง YouTube หรือเปล่านะคะ เจ้าของงานก็ออกมาประกาศแล้วนะคะว่าจะมีการไลฟ์จริงนะคะ แต่เป็นการไลฟ์ผ่านทาง ไอ จี ค่ะ ก็ชื่อ ไอ จี นี้เลยนะคะ ก็กดติดตามกันเอาไว้แล้วกันค่ะ ถ้าน้องลิซ่าไปงานนี้จริงก็ได้เห็นนะคะ กันพร้อมๆกันค่ะในวันที่หนึ่งกรกฎาคมค่ะ ก็มีสองงานเนาะ เตรียมลุ้นค่ะ ยี่สิบแปด กับวันที่หนึ่งเนาะ แอดก็มาอัปเดตข่าวสารนะคะ ก็ก่อนจบคลิปค่ะ ก็อีกเช่นเคยนะคะ อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า